เอย yo what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่1คันนะครับลูกค้าเป็นรุ่น YAMAHA XSR 155cc นะฮะคันนี้มีของแต่งมาให้รอบคันเลยนะครับลูกค้านะสวยๆเลยนะอย่างแรกเลยนะครับลูกค้าชุดสีตัวรถนะฮะเป็นสีดำเงาสวยๆกริบๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 155cc นะครับลูกค้านะเป็นระบบหัวฉีดนะท่อได้มาเป็นท่อแต่งนะเดินมาทั้งเส้นเลยนะครับเป็นท่อปลาย M4 นะสวยๆเลยเดินคอเลตมาทั้งเส้นนะฮะมีชุดแฮนด์แต่งมาให้ครับลูกค้ากว้างๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีตุ๊กตาแฮนด์แต่งมาให้นะมีไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งมาให้ครับลูกค้าแล้วก็มี กาดไฟหน้านะครับผมไฟหน้า LED นะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับลูกค้าคันนี้เลขไมล์แค่หลักพันโลครับผม เครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบเลยครับลูกค้ารถอาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะฮะ ผม ไมล์น้อยอยู่นะฮะนี่เลย โซ่สเตอร์สะอาดกริบครับไฟเลี้ยวด้านหลังอยู่นี่เลยด้านใต้นะฮะทรงสวยๆเท่ๆเลยนะลูกค้าใครที่กำลังหา XSR แต่งจัดทรงอยู่นะผมแนะนำเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับลูกค้าหากใครสนใจนะก็มาดูตัวจริงได้เลยนะครับที่นนทบุรีครับบางรักน้อยซอย3ริมถนนราชพฤกษ์นะฮะเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ